ยุงกัดโอ้ ยุงกัดโอ้ตาย โอ้ยุงกัดพี่น้อง แสงสายที่เป็นตกเลยพี่น้อง ลาดว่าค่ายเฮียนนะ ครึ้มมาดิพี่น้องท้องฟ้าครึ้มครึ้ม โอ้ ครึ้มพี่น้อง ฟ้าครึ้ม ดูพี่น้อง ย่างก่อน ฟ้าครึ้มพี่น้องเลย ครึ้มพี่น้อง ก้อนเมฆพี่น้องสีดำ เสียงโดดแล่น ทั้งหม้อครึ้มพี่น้อง ทั้งหม้อครึ้มแล้วพุ่น ท้องฟ้าครึ้มครึ้มพี่น้องเลย ครึ้มคักครึ้มแน่ มันฝนตกมัน จากจากมากกับมีดไปพี่น้อง ของสองป่า ครึ้มครึ้มเลยพี่น้อง ก้อนเมฆอะไร ก้อนเมฆสีดำ อ้าว ท้องฟ้าขาดเสียพี่น้องเลย ครึ้มครึ้มพี่น้อง โอ้ถ่ายพี่น้องเบิ่งข้าวหนึ่งพี่น้อง ผมมาทุ่งกันเรื่องผม จะก็เปิดไฟเลยพี่น้อง โอ้โห โอเคครับ ก้นนี่ออก ให้น้ำมันแห้งพี่น้อง เอาสักแห้งแล้วพี่น้องนี่ มันเป็นน้ำอยู่ขังอยู่ นี่ ย่างไปใส่กระบูดกระบูดกระบูดขาดพี่น้องเอ้ย หัวน้ำเขาคือเก่าพี่น้อง แล่นสายทางอยู่ แล้วก็พุ่น ยังมีน้ำอยู่พี่น้อง ค่ำเลยเนาะ ครึ้มเข้าครึ้มเข้า อย่าบอกคืนฝนตกนะพี่น้อง ฟ้าประมาณนี้เนาะ โอ้ โอ้ ลุงเซียงเงียบจะได้เปิด มืดพี่น้อง โอ้ บ้านลุงเซียงก็ได้ ครึ้มเลย รถสายทางแล่นมา มอไซค์แล่นเนาะ ฟ้ากะเหลี่ยมทั้งพุ่น ทั้งเดช แมบแมบไปทางพุ่นเนาะ รถก็แล่นอยู่ แล้วก็ห้องแปลกๆ มาเรียนเนาะ โอ้ ตายพี่น้องเอ้ย ลม ยุงหลายพี่น้อง น้ำขังไงมียุงหลาย รถแล่นทางบ้านบ่ ทางไปพุ่น เห็นว่าแปลกพุ่นเนาะ พุ่นละ ก็ไปไฮ่ไปนา ลงไปลงมาอยู่ เสียไทยบ่ซ้ำเลยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลุงเซียงแหน่ กดติดตามลุงเซียงแหน่ เซียงไปก่อน เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ